สามสิบนาทีต่อมา เออพวกเราคิดว่ามันเริ่มยากขึ้นไหม ใช่ฉันคิดว่ามันยากขึ้นนะไม่ไม่ไม่ฉันคิดว่ามันไม่ยากขึ้นเลย หา มันยากขึ้นนะเว้ย เออใช่ใช่ใช่มันยากขึ้นมากๆเลยไม่รู้ว่าลูกซองจะเข้าไหมหรือเปล่า การพาระดับเฮดดีสองพัน โอ้ โอ้โน ไม่นะเราจะตายกันหมด ไปไป เออ เฮ้ย โอ้โนไม่นะ ไม่ยิงแขนยิง เฮ้ยจะเข้ามาแล้วจ้ะ ปุ๊ บ้า โอ้โนมันกระโดดมาแล้วโอ้ โน ไม่ฉันจะตายนี่โยนไป ไม่โอ้โห เจอหน่อย โอ้โนไม่ เฮ้ยเฮ้ยลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด อ้าวฉันมีลูกกระสุนอยู่นะ เออเรียกมาสิเออแต่ฉันกลัวอ้า นั่นก็ทุบไป จับแบบนี้มาเลยเอาลูกกระสุนมาโอเคโอเค เออเออลูกกระสุนเนาะโอเคลูกกระสุนลูกซองยาว เอาไปนะ โอเคลูกกระสุนเต็มแล้ว โอ้โน โอ้โนมันมาแล้ว โอ้โน โอ้ย นี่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  โอ้ย อืมไม่นะโอ้ เออ เออ เฮ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตายไม่จับแบบนี้ไปตายไม่รู้เลย เยี่ยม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 อ่ะอ่ะอ่ะตีเลยกระโดดขึ้นไปเออ โตด้วย เตะสลาตัน โอ้ยฉันโดนทับฉันโดนทับ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ฉันขอบคุณมากเลยว่าแต่ขาฉัน โอ้ยเท้าฉันว่าฉันจะโดนกัดแล้วเนี่ยฉันไม่อยากตายตอนนี้นะดีเลย เฮีย นี่นะโอ้ปืนยิงโดนตัวเอง เฮ้ยใจะยินๆไว้นะพวก ไม่ โอ้มันไม่ตายได้จับแบบนี้ไปเออหัวขาดไปแล้วฉันเอายามาก่อน มาก่อน โอเคได้ยามาแล้ว ยังไม่ใช่ฉันหน่อยเอ้ยฉัน ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเราจะ ฉันไม่อยากรู้นะว่าเมื่อไหร่เราจะฉันอยากรู้นะว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับโลกปกติเนี่ย เพราะนี่มันเป็นโลกคู่ขนานโลกที่มีแต่ซอมบ้า ใช่โลกที่มีแต่ซอมบ้า เก็บยาก่อน เฮ้ย โอ้ซอมบี้ตายเกลื่อนกลาดเลย ไอ้ลอน โอ้ ย จับไอ้ดีตู โอ้ โอ้ โอ้ดีจับออกมาแล้วก็ตีนะ งัด จับทุ่มไป โอ้ได้นะเธอเจ็บเออเอายามาก่อนนี่ยา ดีจังเลยนะที่คนที่อยู่ที่นี่เขาเตรียมอุปกรณ์ให้เราไว้เนี่ยไม่งั้นเราคงหายาไม่ได้แน่ แล้วก็น่าจะตายก่อนแล้วโอ้ย ว่าแต่ฉันจะฉีดยังไง โอ้ โอ้ยฉันขอฉีดบ้างสิโอ้ย เออฉันจะเอาไปทำเอง ฮึบ จับทุ่มกับนักมวยอือ อืออือ นี่ แล้วก็ ตายไม่น่าหนาวมันยังไม่ตายอ่ะ ไม่ ตายไป โอ้ no โอ้ ลูกกด อย่า ฉันจะไปเองฉันไปเองฉันจะไปด้วยเอ้ยอย่าเลย เออ อย่าโอ้ no โอ้โดนจับเออ เฮ้ย ตอนนี้ฉันไม่เหลือจะอะไรแล้ว รีบแปลงร่าง งับ อ้อเอ้ย ไม่ ไม่มันคือคริสตัลฉันจะได้ออกจากที่นี่อ่าฟาติดเชื้อเฮ้ยฉันต้องรีบออกจากร่างนี้กี้ฉันตะกี้ฉันเกือบปิดติดเป็นเชื้อไวรัสซอมบี้แล้วเพราะแต่นี่เด็ก อ๋อเฮือเออเฮือ ในที่สุดเมื่อเราก็ได้มา อึ๊บยะ เย้ได้มาแล้วเย้ เย้ กุญแจอันที่สามเอาไว้เปิดประตูเพื่อกลับไปยังโลกปกติ เพราะนี่คือโลกคู่ขนาน แต่โลกนี้มันแปลกๆแค่มีซอมบี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มีซอมบี้ไงเพราะก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ แต่ต้องไปถามคนสร้าง story แหละ